เรื่อง พระเจ้าวิฑูทภะ ปุพผานิเหวะปจินันตัง พยาสัตตมนะสังนลัง สุตตังคามังมโหโควะ มัจจุอาทายะคัจฉติ มัจจุคือความตาย ย่อมพัดพาเอาบุคคลผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆ ผู้เลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณห้าอยู่ เหมือนห้วงน้ำใหญ่ไหลหลากพัดพาเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ฉะนั้น อธิบายความ ดอกไม้ในพระคาถานี้ทรงหมายเอากามคุณห้ามีรูปเป็นต้น เพราะยั่วยวนให้ภมรกล่าวคือมนุษย์หลงไหล วนเวียนอยู่ คนที่รู้โทษของกามคุณแล้วอยากออก แต่มีเครื่องจองจำบางอย่างเช่นบุตรคอยมัดมือและเท้าไว้มิให้ออกไปได้ ส่วนคนใหม่ยังไม่รู้รสถูกแรงกระตุ้นทั้งภายในและภายนอก คอยกระตุ้นเร่งเร้าให้อยากเข้าไป ในที่สุดก็ตกอยู่ในภาวะอย่างเดียวกัน คือถูกจองจำและมีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นผล ที่ว่าเลือกเก็บดอกไม้คือกามคุณอยู่นั้น หมายความว่า เมื่อได้กามมีรูปเป็นต้นแล้ว ก็หาพอใจในรูปนั้นนานไม่ ใจสัตว์สายไปในรูปใหม่ต่อไปอีก เห็นรูปนั้นก็น่าได้นี่ก็น่าได้น่าเป็นของเราเหมือนคนเข้าสวนดอกไม้เห็นดอกไม้สะพรั่งดอกนั้นก็น่าเก็บดอกนี้ก็น่าเก็บน่าดอมดมชมเชยไปเสียหมดชื่อว่าเป็นผู้หลงไหลอยู่ในสวนดอกไม้นั้น นอกจากนี้ใจยังข้องในอารมณ์ต่างๆอีกเช่น ความติดข้องในสมบัติต่างๆมีช้างม้าวัวควายนาสวนบ้านเรือนเป็นต้น บรรพชิตก็ติดข้องในบริขารมีบาตรและจีวรหรือเสนาสนะอันสวยงามเป็นต้น รวมทั้งติดข้องในอาวาสและความเป็นใหญ่ชื่อเสียง ลาภยศและบริวารเป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าผู้มีใจข้องในอารมณ์ต่างๆมัจจุคือความตายย่อมพัดพาบุคคลเช่นนี้ไปสู่ห้วงน้ำลึกคืออบายสี่เหมือนห้วงน้ำธรรมดาพัดพาเอาชาวบ้านผู้หลับอยู่ให้จมลงในแม่น้ำ พัดพาออกสู่ทะเลลึกต้องเป็นเหยื่อของสัตว์น้ำมีปลาเป็นต้น พระศาสดาตรัสพระพุทธภาษิตนี้ที่เมืองสาวัตถี ทรงปรารภพระเจ้าวิฑูทภะพร้อมทั้งบริวารซึ่งถูกน้ำท่วมสวรรคตมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระเจ้าวิฑูทภะ พระเจ้าวิฑูทภะเป็นพระโอรสในพระเจ้าปเสนทิโกศลกับพระนางวาสภขัตติยาราชธิดาของท้าวมหานามะแห่งสากยวงศ์แต่พระนางประสูติจากพระมารดาซึ่งเป็นทาสี รวมความว่าเป็นลูกของหญิงทาสแต่มีพ่อเป็นเจ้าในสากยวงศ์ เรื่องพระเจ้าวิฑูทภะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล้างแค้นที่สากยะวงศ์ทำความเจ็บช้ำแก่พระองค์ เรื่องที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้พระนางวาสภขัตติยามาเป็นมเหสีก็เป็นเรื่องน่ารู้ขอนำมากล่าวไว้ในที่นี้แต่โดยย่อ วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งเมืองสาวัตถีประทับยืนที่ปราสาทชั้นบนทอดพระเนตรไปที่ถนนเห็นภิกษุหลายพันรูปกำลังเดินไปเพื่อฉันอาหารที่บ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีบ้าง บ้านของจุลอนาถบิณฑิกะเศรษฐีบ้าง บ้านของนางวิสาขาและนางสุปปวาสาบ้าง เมื่อพระราชาทรงทราบก็มีพระประสงค์จะเลี้ยงพระบ้าง จึงเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทูลนิมนต์พระพุทธองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสวยพระกยาหารที่พระราชนิเวศ7 วัน ในวันที่7ทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ขอพระองค์และพระสงฆ์สาวกจงรับภิกษาในวังเป็นนิจเถิด พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตรธรรมดาพระพุทธเจ้าย่อมไม่รับอาหารประจำในที่แห่งเดียวเพราะประชาชนเป็นอันมากหวังการมาของพระพุทธเจ้า คือต้องการให้พระพุทธเจ้าไปเสวยที่บ้านของตนบ้าง พระราชาขอให้ส่งภิกษุรูปหนึ่งเป็นหัวหน้ามาแทนพระพุทธองค์ พระศาสดาทรงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพระอานนท์ พระราชาทรงอังคาสะเลี้ยงพระสงฆ์ด้วยพระองค์เอง มิได้ทรงมอบหมายให้ใครเป็นเจ้าหน้าที่แทนพระองค์ ทรงกระทำติดต่อมาอีก7 วัน พอถึงวันที่8ทรงลืม เนื่องจากมิได้ทรงมอบหมายเจ้าหน้าที่ไว้จึงไม่มีใครกล้าทำอะไร กว่าพระองค์จะทรงระลึกได้ก็เป็นเวลานาน ภิกษุกลับไปเสียหลายรูป ในวันต่อมาก็ทรงลืมอีกภิกษุส่วนมากคอยไม่ไหวจึงกลับไปเสียเหลืออยู่จำนวนน้อย ต่อมาอีกวันหนึ่งทรงลืมอีกภิกษุกลับไปหมดเหลือแต่พระอานนท์รูปเดียว เมื่อพระราชาทรงระลึกได้ก็เสด็จมา ทอดพระเนตรเห็นแต่พระอานนท์เท่านั้นอยู่ เพื่อรักษาความเลื่อมใสของตระกูล ทรงเห็นอาหารวางเรียงรายอยู่มากมายแต่ไม่มีพระอยู่ฉัน วันนั้นได้ทรงอังคาสะพระอานนท์เพียงรูปเดียว ทรงน้อยพระทัยว่า ภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้ามิได้เอื้อเฟื้อมิได้ทรงรักษาพระราชศรัทธาเลยเมื่ออังคาสะพระอานนท์เสร็จแล้วเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จัดแจงอาหารไว้สำหรับภิกษุ500 รูปแต่มีพระอานนท์รูปเดียวเท่านั้นอยู่ฉันนอกนั้นมิได้อยู่ทำให้ของเหลือมากมายภิกษุสงฆ์มิได้เอื้อเฟื้อมิได้รักษาศรัทธาของข้าพระองค์เลย พระศาสดามิได้ตรัสโทษภิกษุสงฆ์แต่ประการใดเพราะทรงรู้ทรงเข้าพระทัยทุกสิ่งทุกอย่างแต่ตรัสกับพระราชาว่า มหาบพิตรพระสงฆ์คงจักไม่คุ้นเคยกับราชสกุลจึงได้กระทำดังนั้น พระราชามีพระประสงค์จะให้ภิกษุสงฆ์คุ้นเคยในราชสกุล ทรงหาอุบายว่าควรทำอย่างไรดีหนอ ทรงดำริว่าหากพระองค์เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า ภิกษุคงจักคุ้นเคยควรจักขอเจ้าหญิงแห่งสากยะวงศ์มาเป็นพระมเหสีสักองค์หนึ่ง จึงทรงแต่งทูตถือพระราชสารไปยังกรุงกบิลพัสขอเจ้าหญิงองค์ใดองค์หนึ่งมาเป็นพระมเหสี ฝ่ายทางสากยะวงศ์ถือตนว่าสกุลสูงกว่าพระเจ้าประเสนทิโกศล แต่เวลานั้นแคว้นโกศลเป็นรัฐมหาอำนาจอยู่ดูเหมือนว่าแคว้นสักกะของสากยะวงศ์จะขึ้นกับแคว้นโกศลด้วยซ้ำไป ดังนั้นเรื่องพระเจ้าประเสนทิทูลขอเจ้าหญิงจึงทำความลำบากพระทัยให้แก่พวกสากยะไม่น้อย ครั้นจะไม่ถวายก็เกรงพระราชอำนาจแห่งพระเจ้าโกศล ครั้นจะถวายก็เกรงสกุลของพวกตนจะไปปะปนกับเลือดแห่งสกุลอื่นอันถือว่าต่ำกว่าพวกตน เมื่อประชุมปรึกษาเรื่องนี้กันนานพอสมควรแล้ว ท้าวมหานามะจึงเสนอที่ประชุมว่า หม่อมฉันมีธิดาอยู่คนหนึ่ง ชื่อวาสภขัตติยาเป็นลูกของทาสีเธอมีความงามเป็นเลิศพวกเราสมควรให้นางแก่พระเจ้าประเสนทิโกศล ที่ประชุมเห็นชอบจึงจัดแจงส่งพระนางวาสภขัตติยาไปถวาย พระเจ้าประเสนทิไม่ทรงทราบจึงโปรดปรานมากพระราชทานสตรี500ให้เป็นบริวาร ต่อมาพระนางประสูติพระโอรสพระนามว่าวิทูทภะ ความจริงก่อนให้ทูตรับพระนางมาพระเจ้าประเสนทิก็ทรงป้องกันการถูกหลอกเหมือนกันแต่ก็ไม่วายถูกหลอกคือทรงกำชับราชทูตไปว่า จะต้องเป็นพระราชธิดาที่เสวยร่วมกับกษัตริย์เช่นท้าวมหานามะ ท้าวมหานามะไม่ขัดข้องทรงทำทีเป็นเสวยร่วมกับพระนางวาสภขัตติยาให้ราชทูตดูแต่มิได้เสวยจริงคงจะมีแผนให้เกิดเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งจนเสวยไม่ได้ต้องเลิกในทันทีทันใดต่อมาเมื่อพระชนมายุได้16วิทูทภกุมารอยากเสด็จเยี่ยมกรุงกบิลพัส ความจริงพระมารดาพยายามทัดทานหลายครั้งเพราะเกรงพระราชโอรสจะไปทรงทราบเรื่องราวเข้าแต่พระกุมารทรงยืนยันว่าจะเฝ้าพระอัยกา พระนางจึงรีบส่งสารล่วงหน้าไปก่อนเพื่อให้พระญาติปฏิบัติต่อวิทูทภะอย่างเหมาะสม แต่พระนางก็ต้องผิดหวังเพราะทิฏฐิมานะของพวกสากยะมากเหลือเกิน และเป็นเหตุให้เกิดเรื่องใหญ่ฆ่าฟันกันล้มตายเสียมากมาย เมื่อทราบข่าวว่าวิทูทภกุมารจะเสด็จเยี่ยมกรุงกบิลพัส ทางสากยะวงศ์ก็ประชุมกันว่าจะต้อนรับอย่างไร พวกเขาไม่ลืมว่า พระมารดาของวิทูทภะนั้นเป็นธิดาของนางทาสี ตัววิทูทภะเองแม้จะเป็นราชโอรสของพระเจ้าประเสนทิก็จริงแต่ฝ่ายมารดาวรรณะต่ำวิทูทภะจึงมิได้เป็นอุภโตสุชาติ พวกเขาไม่สามารถให้เกียรติอย่างลูกกษัตริย์ได้ จึงจัดแจงส่งพระราชกุมารสากยะที่พระชนมายุน้อยกว่าวิทูทภะออกไปชนบทหมดเป็นการชั่วคราวทั้งนี้เพื่อมิให้ต้องทำความเคารพบุตรแห่งทาสี เมื่อวิทูทภะเสด็จมาถึง ทางกบิลพัสก็ต้อนรับดีพอสมควร พระราชกุมารเที่ยวไหว้คนนั้นคนนี้ซึ่งได้รับการแนะนำว่าเป็นตา ยาย ลุง ป้า น้า อา และพี่เป็นต้น แต่ไม่มีใครสักคนเดียวที่ไหว้พระราชกุมารก่อน เมื่อวิทูทภะถามผู้ใหญ่ก็บอกว่าพระกุมารรุ่นน้องๆได้ไปตากอากาศในชนบทกันหมดไม่มีใครอยู่เลย วิทูทภะเก็บเอาความสงสัยไว้ในใจ พระองค์ประทับอยู่เพียง 2-3 วันก็เสด็จกลับ พกเอาความสงสัยติดพระทัยไปด้วยว่าเหตุไฉนพระองค์จึงได้รับการต้อนรับอย่างชาเย็นเหลือเกิน ขณะที่เสด็จออกจากวังแล้วนั้นบังเอิญนายทหารคนหนึ่งลืมอาวุธไว้จึงวิ่งกลับไปเอา ได้เห็นหญิงรับใช้คนหนึ่งกำลังเอาน้ำเจือน้ำนมล้างแผ่นกระดานที่วิทูทภะประทับปากก็พร่ำด่าว่านี่คือแผ่นกระดานที่วิทูทภะบุตรของนางทาสีนั่ง นายทหารผู้นั้นเข้าไปถามทราบเรื่องโดยตลอดเมื่อกลับมาถึงกองทัพก็กระซิบบอกเพื่อนๆเสียงกระซิบกระซาบแผ่วงกว้างออกไปจนรู้กันหมดทั้งกองทัพ พระราชกุมารก็ทรงทราบด้วย เป็นครั้งแรกที่ทรงทราบกำเนิดอันแท้จริงของพระองค์ว่าสืบสายมาอย่างไร ทรงพิโรธมากอาฆาตพวกสากยะไว้ว่าเวลานี้ขอให้พวกสากยะล้างแผ่นกระดานที่ประทับนั่งด้วยน้ำที่เจือด้วยน้ำนมก่อนแต่เมื่อใดทรงได้ราชสมบัติในแคว้นโกศลเมื่อนั้นจะเสด็จกลับไปล้างแค้นโดยเอาเลือดในลำคอของพวกสากยะล้างแผ่นกระดานนั้น เมื่อถึงสาวัตถีพวกอำมาตย์ได้กราบทูลเรื่องทั้งปวงให้พระเจ้าประเสนทิทรงทราบทรงพิโรธมากรับสั่งให้ถอดพระนางวาสภขัตติยาและวิทูทภะออกจากตำแหน่งพระมเหสีและราชกุมารตามลำดับ ทรงให้ริบเครื่องบริหารและเครื่องเกียรติยศทั้งปวงพระราชทานให้เพียงสิ่งของที่ทาสและทาสีควรจะใช้เท่านั้น ต่อมาอีก 2-3 วัน พระศาสดาเสด็จมายังพระราชนิเวศ พระเจ้าประเสนทิทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสปลอบว่า มหาบพิตรพวกสากยะกระทำไม่สมควรเลย เมื่อจะถวายก็ควรจะถวายพระราชธิดาที่มีชาติเสมอกันจึงจะสมควร ครู่หนึ่งผ่านไป พระศาสดาจึงตรัสอีกว่า แต่อาตมาภาพใคร่จะถวายพระพรว่า พระนางวาสภขัตติยานั้นเป็นธิดาของขัตติยราช ได้รับการอภิเษกในพระราชมณเฑียรของขัตติยราช ฝ่ายวิทูทภกุมารเล่าก็ได้อาศัยขัตติยราชนั้นแลประสูติแล้ว มหาบพิตรตระกูลอันฝ่ายมารดานั้นไม่สู้จะสำคัญนัก สำคัญที่ฝ่ายบิดา แม้บัณฑิตแต่โบราณก็เคยพระราชทานตำแหน่งอัครมเหสีแก่หญิงยากจนหาบฟืนขายมาแล้ว และพระราชกุมารอันประสูติจากครรภ์ของสตรีนั้นก็ได้เป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในนครพาราณสี พระนามว่ากัตถวาหนราช พระราชาทรงสดับคาถาของพระศาสดาแล้วทรงเชื่อจึงรับสั่งให้พระราชทานเครื่องบริหารเครื่องเกียรติยศแก่พระนางวาสภขัตติยาและวิทูทภกุมารดังเดิม ต่อมาวิทูทภกุมารได้ราชสมบัติโดยการช่วยเหลือของทีฆกาลายนะเสนาบดี ทีฆกาลายนะนั้นเป็นหลานของพันธุละเสนาบดี ซึ่งพระเจ้าประเสนทิทรงวางอุบายให้คนของพระองค์ฆ่าเสีย โดยที่พันธุละมิได้มีความผิด แต่มีบางพวกยุยงว่าพันธุละต้องการแย่งราชสมบัติในนครสาวัตถี พระเจ้าประเสนทิทรงเชื่อ เมื่อพันธุละพร้อมด้วยบุตร32 คนตายแล้ว พระราชาทรงทราบความจริงในภายหลัง ทรงโทมนัสมาก ไม่สบายพระทัย ไม่มีความสุขในราชสมบัติ ทรงประทานตำแหน่งเสนาบดีให้แก่ทีฆกาลายนะ ผู้เป็นหลานของพันธุละ เพื่อทดแทนความผิดที่พระองค์ทรงกระทำไป ทีฆกาลายนะยังผูกใจเจ็บในพระราชาว่าเป็นผู้ฆ่าลุงของตน คอยหาโอกาสแก้แค้นอยู่เสมอ วันหนึ่งพระเจ้าประเสนทิเสด็จไปเฝ้าพระศาสดาที่นิคม ชื่อเมทะลุปะของพวกสากยะ ทรงให้พักผ่อนไว้ใกล้พระอาราม เสด็จเข้าไปเฝ้าพระศาสดาแต่พระองค์เดียว ทีฆกาลายนะได้โอกาสจึงมอบเครื่องราชกกุธภัณฑ์ อิสริยยศของกษัตริย์ให้วิทูทภะ แล้วนำพลกลับพระนคร แล้วมอบราชสมบัติให้วิทูทภะครอง รวมความว่าทีฆกาลายนะกับวิทูทภะร่วมกันแย่งราชสมบัติ ฝ่ายวิทูทภะก็พอพระทัย เพราะต้องการมีอำนาจสมบูรณ์เพื่อล้างแค้นสากยะได้เร็วขึ้น แต่ปีนั้นก็เป็นปีที่พระเจ้าประเสนทิมีพระชนมายุถึง80แล้วนับว่าอยู่ในวัยที่ชรามาก พระเจ้าประเสนทิเสด็จกลับจากการเฝ้าพระศาสดาไม่ทรงเห็นไพร่พลมีแต่ม้าตัวหนึ่งกับหญิงรับใช้คนหนึ่งอยู่ที่นั่น ทรงทราบความแล้วเสด็จไปยังเมืองราชคฤห์เพื่อขอกำลังของพระเจ้าอาชาติศัตรูมาปราบวิฑูทภะและกาลายนะแต่เสด็จไปถึงหน้าเมืองราชคฤห์ในค่ำคืนหนึ่ง ประตูเมืองปิดเสียแล้วไม่อาจเสด็จเข้าเมืองได้จึงทรงพักที่หน้าศาลาหน้าเมืองและสิ้นพระชนในคืนนั้นเพราะความหนาวหนึ่งทรงเหน็ดเหนื่อยในการเดินทางหนึ่งและเพราะทรงชรามากแล้วหนึ่ง ตอนเช้าเมื่อประตูเปิดแล้วประชาชนชาวราชคฤห์ได้เห็นพระศพและฟังเสียงหญิงรับใช้คร่ำครวญว่าราชาผู้เป็นจอมแห่งชาวโกศล จึงนำความนั้นกราบทูลพระเจ้าอาชาติศัตรู พระเจ้าอาชาติศัตรูให้รับพระศพเข้าไปถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติยศ ฝ่ายพระเจ้าวิฑูทภะ ได้ราชสมบัติเป็นกษัตริย์แล้วอันความแค้นกระตุ้นเตือนอยู่เสมอมิอาจทรงยับยั้งได้จึงเตรียมกรีธาทัพไปย่ำยีพวกสากยะพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลกเวลาใกล้รุ่ง ทรงเห็นความพินาศจะมาถึงหมู่พระญาติมีพระพุทธประสงค์จะทรงบำเพ็ญญาตัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อพระญาติจึงเสด็จไปประทับณพรมแดนระหว่างโกศลกับสากยะ ประทับณใต้ต้นไม้มีใบน้อยต้นหนึ่งทางแดนสากยะ ถัดมาอีกเล็กน้อยเป็นเขตแดนแคว้นโกศลมีต้นไทรใหญ่ใบหนาล่มครึมขึ้นอยู่ พระเจ้าวิฑูทภะยกกองทัพผ่านมาทางนั้นทอดพระเนตรเห็นพระศาสดาจึงเสด็จเข้าไปเฝ้าถวายบังคมแล้วทูลว่าพระองค์ผู้เจริญเพราะเหตุไรจึงประทับใต้ต้นไม้อันมีใบน้อยในเวลาร้อนถึงป่านนี้ขอพระองค์โปรดไปประทับณโคนต้นไทรอันมีร่มครึมมีเงาเย็นสนิทดีทางแดนโกศลเถิดขอถวายพระพรมหาบพิตร ร่มเงาของพระญาติเย็นดี พระเจ้าวิฑูทภะทรงทราบทันทีว่าพระศาสดาเสด็จมาป้องกันพระญาติอันหนึ่งพระเจ้าวิฑูทภะทรงระลึกได้อยู่ว่าการได้รับตำแหน่งมเหสีของพระมารดาและตำแหน่งราชโอรสของพระองค์นั้น เพราะการช่วยเหลือของพระบรมศาสดาพระคุณนั้นยังฝังอยู่ในพระทัยคนที่มีความพยาบาทมากมักเป็นคนมีความกตัญญูด้วยเหมือนกันคือจำได้ทั้งความร้ายและความดีที่ผู้อื่นกระทำแก่ตนด้วยประการฉะนี้พระเจ้าวิฑูทภะจึงยกทัพกลับเมืองสาวัตถี แต่ความแค้นในพระทัยยังคงคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลาพระองค์จึงทรงกรีธาทัพไปอีกถึง2 ครั้งได้พบพระศาสดาในที่เดียวกันและเสด็จกลับเหมือนครั้งก่อน พอถึงครั้งที่สี่พระศาสดาทรงพิจารณาเห็นบุพกรรมของพวกสากยะที่เคยเอายาพิษโปรยลงในแม่น้ำทำให้สัตว์น้ำตายหมู่เป็นอันมากกรรมนั้นกำลังจะมาให้ผล พระองค์ไม่สามารถต้านทานขัดขวางได้จึงไม่ได้เสด็จไปในครั้งที่สี่ เมื่อพระเจ้าวิฑูทภะเสด็จมาถึงพรมแดนนั้นไม่ทอดพระเนตรเห็นพระศาสดาจึงเสด็จเข้ากบิลพัสจับพวกสากยะฆ่าเสียมากมายไม่เว้นแม้แต่เด็กที่กำลังดื่มนมยังทานโลหิตให้หลั่งไหลแล้วรับสั่งให้เอาโลหิตในลำคอของพวกสากยะล้างแผ่นกระดานที่เคยประทับนั่งแล้วเสด็จกลับสาวัตถีเมื่อเสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำอาจิระวดีในเวลาค่ำ จึงให้ตั้งค่ายพักณที่นั้น ไพร่พลของพระองค์เลือกนอนได้ตามใจชอบ บางพวกนอนที่หาดทรายในแม่น้ำ น้ำลงหาดทรายในแม่น้ำนอนได้สบายแม่น้ำคงคานั้นก็เหมือนกัน บางพวกก็นอนบนบกเหนือริมฝั่งขึ้นไป พอตกดึกน้ำจะท่วมหลากพวกที่นอนบนบกแต่ได้ทำกรรมไว้ร่วมกันมาก็ถูกมดแดงกัดลงไปนอนที่ชายหาดส่วนพวกที่นอนชายหาดก็ถูกมดแดงกัดจึงเปลี่ยนที่นอนขึ้นไปนอนข้างบน มหาเมฆตั้งเข้าทางเหนือน้ำฝนตกใหญ่น้ำหลากอย่างรวดเร็วพัดพาเอาพระเจ้าวิฑูทภะและบริวารบางพวกลงสู่มหาสมุทรตายกันหมด ในวันรุ่งขึ้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาเรื่องพระเจ้าวิฑูทภะว่าเมื่อความปรารถนาของพระองค์ไม่ถึงที่สุดก็สิ้นพระชนพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมากคือสิ้นพระชนในขณะที่ยังมีความปรารถนาอยู่อีกมาก พระศาสดาเสด็จมาสู่ธรรมสภาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมโนรสของสัตว์ทั้งหลายยังไม่ถึงที่สุดนั่นเองมัจจุราชก็เข้ามาตัดชีวิตแล้วให้จมลงในมหาสมุทรคืออบายสี่ดุจห้วงน้ำใหญ่หลากมาท่วมชาวบ้านผู้หลับอยู่ฉะนั้น